ตอนนี้ค่ะตั้งครรภ์ได้ สิบเจ็ด สัปดาห์แล้วมีอาการท้องแข็งหน่วงท้อง หมอที่ฝากครรภ์บอกว่าเป็นอาการเสี่ยงแท้งก็เลยให้ยามารับประทานแต่ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้กังวลมากว่าจะต้องดูแลตัวเองนะคะ หรือระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมนะคะ เพราะว่าเป็นท้องแรกด้วยนะคะ ก็อันดับแรกเลยอันดับแรกเลยสำหรับทุกท่านนะคะที่อายุครรภ์ยังไม่ยังไม่เข้าสู่ระยะแบบ ถ้าอายุครรภ์ยังต่ำกว่า ยี่สิบสี่ สัปดาห์น่ะ ความผิดปกติทุกอย่างที่สามารถทำให้คลอดได้อะเราเรียกว่าเป็นการเสี่ยงแท้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเด็กยังไม่สามารถมีชีวิตได้เนาะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของหมอตรงนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับคนที่ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนอายุครรภ์ยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ หมอให้คำแนะนำตามนี้เลย ถ้าสมมติว่าคุณแม่ท่านไหนกำลังมีความเสี่ยงที่จะแท้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะแท้งคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะเลือดออกทางช่องคลอด มีเรื่องของมดลูกบีบตัวหรืออะไรใดๆก็ตามที่กำลังบอกว่าเรากำลังมีโอกาสที่จะแท้งเนี่ย คำแนะนำของหมอนะ หนึ่งค่ะ ถ้าในกรณีที่คุณแม่ได้ยาระงับ ยากันแท้งมาน่ะ ในรูปแบบของอะไรก็ก็ตามนะ ยากันแท้งมีหลายรูปแบบ บางคนอาจจะได้แบบกิน บางคนอาจจะได้แบบเหน็บนะคะ บางคนอาจจะได้ลักษณะเป็นยาฉีดนะคะ ไม่ว่าจะได้ยากันแท้งในรูปแบบใด ขอให้ใช้ยาตามที่คุณหมอจ่ายมาได้เลยนะคะ เพราะว่ายาเนี่ยไม่มีผลเสียใดๆต่อสุขภาพของคุณแม่และน้องอยู่แล้ว แต่เป็นยาที่ช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะแท้งนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ยาคือจำเป็น ใช้นานแค่ไหนก็ได้ตราบใดที่คุณหมอพิจารณาว่าจำเป็นต้องใช้ ก็ใช้ต่อเนื่องได้เลย ไม่ได้ส่งผลเสียใดๆต่อแม่และเด็กนะคะ แต่เป็นประโยชน์และจำเป็นเพราะมันเป็นการรักษานะคะ ข้อแรก ข้อสองค่ะ การดูแลตัวเอง ในทุกๆกรณีที่มีความเสี่ยงของการแท้งบุตร ไม่ว่าจะสาเหตุใดๆก็ตาม สิ่งที่คุณแม่จะต้องดูแลตัวเองก็คือ จะต้องห้ามมีเพศสัมพันธ์ หลีกเลี่ยงการยกของหนัก ของหนักคืออะไร คือของที่มีน้ำหนักมากกว่า ห้า กิโลกรัมขึ้นไปคือหนักนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเรายกได้สบายๆ ทุกอย่างที่เราทำแล้วต้องเกร็งหน้าท้อง มีโอกาสที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะคะ การเดินขึ้นลงบันไดแบบปกติอะ สมมติว่าบางคนบ้านแบบมีสองชั้นสามชั้น แล้วบอกก็ต้องเดินขึ้นไปนอนบนบ้าน ได้ไหม ได้นะคะ เดินขึ้นลงบันไดวันละรอบสองรอบแบบชีวิตปกติอะได้ แต่อย่าเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆ เหมือนอย่างเช่นถ้าเราไปออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องเดินขึ้นเดินลงเงี้ยเลี่ยงนะคะ ใช้ลิฟต์แทน แต่ถ้าอยู่บ้านเฉยๆ เดินขึ้นเดินลงวันหนึ่งเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งโอเคนะคะ อันนั้นคือใช้ชีวิตปกติได้นะคะ แล้วก็อันดับต่อไปก็คือในเรื่องของการดูแลตัวเอง หลีกเลี่ยงในเรื่องของอาการท้องผูก ท้องเสีย ทั้งสองกรณีนี้สามารถกระตุ้นให้เกิดการแท้งบุตรได้ถ้าหากว่าเรามีความเสี่ยงที่จะแท้งอยู่แล้วนะคะหรือจะคลอดก่อนกำหนดเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไรถ้าท้องผูกเราเบ่งเยอะแรงเบ่งตัวนี้จะไปออกแรงที่มดลูกด้วยก็เท่ากับเราไปเบ่งมดลูกเนาะ ถ้าหากว่าท้องเสียการเคลื่อนไหวของลำไส้เยอะๆที่ไปกระตุ้นที่ลำไส้มันถูกกระตุ้นน่ะ มันจะไปกระตุ้นมดลูกให้เกิดการบีบตัวร่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท้องผูกหรือท้องเสียจะส่งผลให้ โอกาสในการแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดสูงขึ้นนะคะประมาณนี้แต่ว่าถ้าหากว่าถามว่าเรื่องอื่นๆอย่างเช่นจำเป็นจะต้องนอนทั้งวันไหม ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะขึ้นกับ ขึ้นกับความรุนแรงแล้วกัน ขึ้นกับความรุนแรงว่าเราจะแท้งแบบถ้าหากคุณหมอสั่งมานะบอกว่าคุณแม่ต้องนอนห้ามเดินห้ามยืนห้ามนั่งถ้าคุณหมอสั่งนะแปลว่ามันจำเป็นแต่ถ้าคุณหมอไม่ได้สั่งคุณใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะจะเดินยืนนั่งก็คือตามชีวิตปกตินะแต่ไม่ใช่ว่าไปใช้ชีวิตชิลถึงขั้นว่าไปเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านอันนี้ไม่ควรนะคะหรือว่าไปเดินแบบไปขุดดินทำสวนปลูกผักทำกับข้าวซักผ้าแบบทำงานบ้านหักโหมอันนี้ไม่ควรนะคะแต่ใช้ชีวิตปกตินะได้นะคะเพียงแต่หลีกเลี่ยงอะไรบ้างอย่างที่บอกเมื่อกี้หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์หลีกเลี่ยงในเรื่องของการสวนล้างช่องคลอดสวนอุจจาระซึ่งตรงนี้ก็รวมถึงระวังในเรื่องของอาการท้องผูกและท้องเสียถูกไหมคะแล้วก็รับประทานยาตามที่คุณหมอให้มา และสังเกตอาการตัวเองให้ดีถ้าหากว่าทำทุกอย่างแล้วแล้วเรามีปัญหาในเรื่องของอาการไม่ว่าจะเป็นปวดหน่วงปวดทวงท้องอยู่แบบเรื่อยๆหรือในเรื่องของการมีเลือดออกทางช่องคลอดไม่ว่าจะออกมากหรือออกน้อยถ้าหากว่าเป็นเลือดที่ออกมาใหม่เป็นสีแดงสีส้มสีชมพูถ้าเป็นอาการเหล่านี้แปลว่าเราต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีนะคะอย่าชะล่าใจเพราะว่าอาการปวดหน่วงปวดถ่วงปวดบีบหรือแม้แต่เลือดออกเนี่ยอาการพวกนี้เป็นอาการแรกที่กำลังจะบ่งบอกว่าปากมดลูกเรากำลังจะเปิดเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีโอกาสที่จะแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดเนี่ยถ้าปากมดลูกเปิดนั่นหมายความว่าเราก็ต้องแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดถูกไหมคะเพราะว่ามันคืออาการก่อนที่จะเกิดสิ่งนั้น เราก็ต้องสังเกตอาการเหล่านี้ให้ดีถ้ามีก็รีบไปโรงพยาบาลไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วจะเสียเที่ยวนะคะเพราะว่าไปเสียเที่ยวไม่เป็นไรกลับมาบ้านได้ คือไปแล้ว ไม่เจออะไร ไปแล้วทุกอย่างปกติก็ยังโอเคยังกลับมาบ้านได้แต่ถ้าเราไปช้านะเราจะเสียใจเพราะว่าเราทำอะไรไม่ทัน มันไม่สามารถที่จะรักษาได้นะคะหมายถึงว่าถ้าในกรณีที่เด็กปากมดลูกเปิดเยอะแล้วเด็กหลุดออกมาแล้วเนี่ยเราจะทำให้เขาสามารถแบบเจริญเติบโตต่อได้คือมันเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลตัวเองก็ประมาณนี้แล้วก็ให้สังเกตอาการประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะยังไงหมอส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ ขอให้อาการเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นแล้วกันเนาะแล้วก็ขอให้การตั้งครรภ์ของคุณแม่ค่ะสามารถตั้งครรภ์ต่อเนื่องได้จนไปคลอดในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดแล้วก็คลอดออกมาโดยที่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเลยก็แล้วกันนะคะยังไงก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ